สอนจับผมก็ได้
ว้าว
อืม นี่
ป๊าดเมียจ๋าเก่งที่สุดเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้สอนนะคะ พา มาเข้าป่ามาดูนก ลูกนกกันนะคะ
ก็มีลูกนกคลอดใหม่ที่สามตัวผมเคยมาถ่ายให้ทุกคนดูกันแล้ว
อืม
มันมีไข่ยังเป็นไข่อยู่เลย นะตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูวิวัฒนาการของลูกนกว่าจะตัวใหญ่แค่ไหนกันแล้วนะครับมา มาครับทุกคน ตอนนี้ลูกนกกำลังหลับอยู่นะที่พอดีไหน มาดูหน่อย ว้าว นอนนอนนอนกำลังหลับอยู่ทุกคนดูดิ ไอ้สามนอ มันหลับอยู่มันหายใจแรงมากพี่
มันหลับแล้วสอนตามเปิดอยู่เนาะ
อืม
จับได้ไหม
เดี๋ยวจะลองจับออกมาให้พี่ๆดูกันอ่ะที่พอดีถือกล้องไว้ มาทุกคนเดี๋ยวผมจะจับออกมาให้ดูกันนะ ป้าขอชมหน่อยลูกเอ้ย ป้าไม่ทำอะไรหรอก โอ้ นกปีกเหล็กพี่ดูปีกของเขาอย่างกับเหล็กเลยอ่ะ อุ้ยนกมันขี้ด้วย ดูดิแล้วเขามีตรงเนี้ยแหลมมากเลยดูดิ ชะงอยลงมานี่ก็ปีก ดูอีกตัวนึง นี่ นี่ทุกคน
เหมือนพญานาคเลยอ่ะ
เหมือนครุฑหรือเปล่า
อืม เหมือนครุฑใช่ไหม
ดูยังไงเหมือนพญานาค
ที่มันมีปีกอ่ะ
อ๋อเหมือนพญาครุฑเหรอ
พญาครุฑ
ดูดิน่ารักมากน่ารักมาก ดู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  ตูดเขานี่ตูดเขา ตัวมันก็ใหญ่อยู่นะผมว่าถ้ามันโตเต็มวัยอ่ะโอเคเดี๋ยวจะให้มันกลับเข้ารัง ไปกลับเข้ารังเลย อืม โอเคทุกคนครับตอนนี้ เรามากันยังสถานที่ตรงนี้นะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากพี่เอากับข้าวมาทำกินกันนะครับแล้วก็มาเยี่ยมลูกนกด้วย ผมก็เอาแมลงมาให้พวกมันกินด้วยนะครับผม ก็ป้อนมันไปแล้วเมื่อกี้ป้อนมันกินไปเสร็จแล้วนะครับ ส่วนแม่มันน่าจะบินออกไปหาอาหารที่ไหนไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวรอสักพักแม่มันคงจะกลับมานะครับ ไปตอนนี้เดี๋ยวเรา เข้าไปข้างในไหม ฝนมันตกปล่อยๆอ่ะ
ป่ะ
ไปเข้าไปข้างในกัน ตอนนี้ฝนตกลงมาปล่อยๆนะครับเราเข้ามาหลบฝนตรงเพิงหินตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะไม่สบายนะครับ อะไร อะไร กินข้าวยังกินข้าวไหม เสียงน้ำดังมากครับ น้ำเยอะมากเลยวันนี้ คาดว่าน้ำข้างในตรงบ่อนี้น่าจะลึกสุดๆเลย ทุกคนเห็นอะไรดำๆตรงนั้นไหม
เห็นเห็นอะไรอ่ะ
ใครมันลงลงไปเล่นน้ำข้างล่างวะ ดูดิ
อืม
เห็นไหมในกล้องเห็นชัดไหม หายไปแล้ว มันมันกั้นน้ำ กั้นหายใจในน้ำได้โคตรนานอ่ะ เอาไง
กลับเถอะ
ผมไม่ทำอะไรหรอกมั้งดูทรงอ่ะ อยู่ๆก็เจอคนโผล่มาจากน้ำนะครับทุกคนครับ มองมองมอง มองหน้าด้วย เอาไงอ่ะกลับไหมอ่ะ
กลับไหม
จะกลับหรือจะอยู่ต่อ
กลับเถอะปะ กลับเถอะปะกลับไหม
ไปเก็บของไปกลับ หายหาย มันมุดน้ำอีกละ
โอ้โห
เป็นไร
หัวหัวโขก
หัวโคก
เจ็บ
เจ็บป่ะมาสะพายให้ ขึ้นมาอีกละ ไปตามมา เดินชิดทางนี้ไว้นะ ไปเถอะ
อืมเหมือนมันรักกันมากเลย
ไม่สนใจนะพี่นะใครมาเล่นน้ำก็แล้วแต่มัน เรากลับกันดีกว่า อุ๊บ ไปไหวปะ มาค่อยๆมา มาตามมา เป็นไรปะ ไม่เป็นไรนะ ไป มาตอนนี้เราก็เดินห่างออกมาจากตรงนู้นพอสมควรแล้วนะครับทุกคน จะเก็บหน่อมงหน่อไม้ไปกินหน่อย ทิบดีก็จะเอากลับไปกินที่ทำงานด้วยใช่ไหมเธอ
ใช่ค่ะ
ได้แล้ว เราได้หน่อไม้มาเพียบ นี่นะครับทุกคน เราจะมาปอกเปลือกกันก่อนครับทุกคนเพื่อที่เขาจะไม่หนักนะถ้าเอาไปแบบนี้เลยจะหนักมาก อืม อืม ไม่แข็งเลย อืม
ลูกใหญ่มาก
อืม
ลูกนี้ใหญ่มากเลยนะคะ สอนจะเอาอะไรไปจะเอาไปทำอะไรกินน่ะ
เอาไปทำแกงใส่กะทิก็ได้นะครับ
เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกอร่อยนะ
อืม โห ทุกคนดูอันนี้ใหญ่มาก นะโลอ่ะเป็นโลอ่ะพี่
เกือบจะเท่าสอนนะลูกเนี้ย
อืม หมายถึงอะไรอ่ะ
หน่อไม้
อ๋อ
หน่ออวบมากเลยอะสอน
อืม
น่ากินมาก
ใช่สวย หอมมากเลยพี่หน่อไม้กลิ่นหอมมาก อืม เราล้างหน่อไม้กันครับทุกคน
ใหญ่กว่าหน้าพวกเราอีก
หอมมากเลยแต่อย่าไม่ต้องไปดมนะเพราะ เขาบอกกันว่าหน่อไม้เนี่ยเขามีสารไซยาไนด์อยู่นะครับทุกคนนะเป็นสารอันตรายนะ
ผมจับผมก็เลยล้าง
ล้างให้สะอาดนะ ไม่สวยจังเลย หน่อใหญ่ไม่ต้องใส่หรอกใส่ถุงก็ได้ อืม ว้าว เป็นกิโลอ่ะพี่ ได้เยอะมากอืม หน่อไม้ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเก็บกระชายกันต่อ ไปเก็บกระชายกันนะครับ ระวังระวังระวัง โอ้ ไปไป ไปตอนนี้เราได้หน่อไม้มาเต็มเลยพี่ผม แบกไว้ส่วนหนึ่งที่เหลือก็ทิบดีถือไว้ หน่อเบลเลย ไปตรงไป เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเก็บกระชายกันต่อนะครับ นี่ก็คล้ายๆกระชายหมดเลยนะเนี่ย แต่อาจจะไม่ใช่หรอกปะ ตอนนี้เรามาเจอกระชายแล้วครับทุกคน นี่เดี๋ยวมาขุดกระชายกัน เป็นของป่าพี่กระชายป่านะครับ ส่วนมากนะหลักๆเลยนะพี่เขาเอาไปกินกับขนมจีนอ่ะทำขนมจีน ยังไงทุกคนเอาสังเกตใบเขาไว้ใบเขาจะลักษณะประมาณนี้นะ เรามาดูรากของเขากัน ว้าว ดูดิ ต้นเขาเล็กนะพี่นะรากเขาเลยน้อยดูดิหน่อยดูเห็นปะ อาจจะต้องรอให้โตกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่ง นะครับนี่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  นี่ แต่ถ้าอยู่ในป่าเราไม่ได้ใช้เยอะอะไรพี่ใช้มาสักกำหนึ่งก็ได้ละได้กินละนี่นะครับ แล้วก็ตรงไหนนะเมื่อกี้นี่ กระชายป่า ไปเดี๋ยวเก็บไปสักกำมือหนึ่ง โอ้อันนี้หน่อใหญ่อยู่นะนี่เห็นปะ หน่อใหญ่อยู่ ได้แล้วทุก เห็นนะ ว้าว ได้หน่อมันอยู่พี่ดูดิ เราใช้แค่หน่อเขานะนี่นะ นี่นะครับ โอ้ เยอะมากเลย เดี๋ยวได้ละ แค่นี้พอแล้วมั้งที่พอดีเราก็ได้แล้วแหละมื้อหนึ่ง นะครับ ว้าวทุกคนครับกล้วยไม้นะ นี่เขาน่าจะตกลงมาจากด้านบนนะครับผมนะดูดิตกมา แล้วก็มาแขวนไว้ตรงนี้ ดูดิ
สอนมันใช่ไหม
โอ้ดูดิใหญ่มากว่าไงนะ
เนี่ย
ทำไมขุดไม่ได้รากมันเลยอ่ะ
เนี่ยรากมัน
ไม่ใช่ เออกลิ่นก็คล้ายๆอยู่นะน่าจะใช่แหละ
ใช่ไหม เอ้ย
ใช่ไหมใช่
ใช่ใช่
กระชายป่านะ
เอาไปปลูกที่บ้านถูกไหม
เคยเอาไปปลูกแล้ว เออจำนวนหนึ่งที่ไร่อะ ไปพอแหละได้พอสมควรแล้วดูดิ ได้แล้วหม้อหนึ่ง
ต้นนี้ใช่ป้าสอน
หา
ต้นนี้อ่ะมันเหมือนมัน
ต้องขุดมาทั้งดินเลย
ลองดม
ใช่แหละ ระวังระวังถือมีดอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะบาดมือ
หมดแล้ว
พอแล้วปะ พอแล้ว
อยากได้หน่อใหญ่ๆอ่ะ
เออเดี๋ยวหาให้ ได้ไหมเธอ
ตรงดินมันแข็งนิดนึง
ว้าว
อืม นี่
ป๊าดเมียจ๋าเก่งที่สุดเลย มาพอแล้วมั้งเราได้แล้วแหละมื้อหนึ่ง มา
เฮ้ยสอนจะขุดต้นนี้ต้นหนึ่งปะ
ไหนอะ
อืม
โอเคอะขุดเลยจ้ะ ทุกคนครับก็ตอนนี้เราได้ทั้งหน่อไม้ทั้งกระชายมานะเดี๋ยวเราสองคนจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะก็จะเอากลับไปประกอบอาหารกินนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้พี่ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะพี่นะคลิปหน้าผมจะพาไปที่ไหนก็รอติดตามชมกันครับทุกคนนะบ๊ายบายนะครับ